สวัสดีครับ พี่น้อง ที่ติดตามช่องแทรค เตอร์น้อยสายลุยนะครับ หรือว่าลุงพัด พามาดูค้างคาวครับค้างคาวแม่ไก่ครับผมพี่น้อง อยู่บนต้นไม้นะครับ เต็มเลย พี่น้องมองเห็นไหมครับ เต็มเลยครับ ค้างคาวแม่ไก่พี่น้องโอ้ยเป็นมาแต่สายหลายแท้ คุณน่ะ โอ้เต็มเลยพี่น้อง ตึ๊บเลย วัดหนองสีดาครับพี่น้องวัดหนองสีดา โอ้ ค้างคาวแม่ไก่พี่น้อง วัดหนองสีดาตำบลหนองสีดา อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นแหล่งของค้างคาวแม่ไก่พี่น้อง นี่ไงค้างคาวแม่ไก่ ดูพี่น้อง อยู่บนต้น ตีนเป็ดนะพี่น้องเต็มเลย ค้างคาวแม่ไก่ทั้งนั้นนะพี่น้อง คุณนะ มีแต่ตัวใหญ่ โอ้ยธรรมดาพี่น้อง โอ้เยอะแยะเลยพี่น้อง โอ้ เยอะมากเลยครับพี่น้องครับ ค้างคาวแม่ไก่พี่น้อง โอ้ยต้นโพตรงต้นโพก็เยอะเลย โอ้ย เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย ค้างคาวแม่ไก่ครับ โอ้ สุดยอดเลย อยู่ในวัดนะครับอยู่ในวัด ดูพี่น้องห้อยเต็มเลยนะ โอ้ ห้อยเต็มเลย โอ้ ค้างคาวแม่ไก่พี่น้อง โอ้ มีรูปปั้นช้างเลยนะครับ รูปปั้นช้าง รูปปั้นค้างคาวแม่ไก่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ แหล่งท่องเที่ยวครับผม การท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอหนองแซงนะครับ ค้างคาวแม่ไก่วัดหนองสีดา วัดหนองสีดาตั้งอยู่ที่1บ้านหนองสีดา หมู่ 4ตำบลหนองสีดาอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับพี่น้อง ประวัติของวัดหนองสีดานะครับ และก็ประวัติของค้างคาวแม่ไก่ที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหเป็นหมื่นๆแสนตัวเลยพี่น้องนะไม่ธรรมดานะ โอ้โหเชิญให้อาหารปลาด้วย ตรงนี้จะมีสระน้ำนะพี่น้อง ไม้กระดานผุไหมเนี่ย มีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำโอ้ฟากนู้นก็มีนะพี่น้องอะฟากนู้นก็เยอะเลย เต็มไปหมดเลยครับ โอ้โหอยู่บนต้น นี่พี่น้อง <laughs> โอ้เยอะมากเลยอยู่บนต้นนี้ก็มีนะโอ้แล้วเขาไปหากินอะไรกันเนี่ยกลางค่ำกลางคืนเขาไปหากินที่ไหนกัน โอ้โห นอนกลางวันนะครับ ห้อยหัวลงเกาะกิ่งไม้ห้อยหัวลงนะแต่ต้นนี้ไม่มีนะต้นหูกระจงไม่มี ต้นหูกระจงไม่ค่อยมีแต่ต้นนั่นมี ต้นนั้นมี โอ้ไม่ใช่น้อยๆพี่น้องนั่นเลาะริมนั่นนะเยอะแยะเลย โอ้ไม่ธรรมดาพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยว สุดยอดเลยครับ
มาดูค้างคาวแม่ไก่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับค้างคาวแม่ไก่ เต็มต้นไม้นะครับข้างหลังน่ะโอ้มีแต่ค้างคาวแม่ไก่ทั้งนะครับดำไปหมดเลยดำเต็มไปหมดเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ สมกับที่เขาเรียกว่าค้างคาวแม่ไก่จริงๆนะครับตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับเต็มต้นโพเลยพี่น้อง เต็มต้นโพเลยอยู่หลายปีแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหล้อสระน้ำข้างหลังก็เต็มไปหมดเลยครับ ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยมีสระน้ำอยู่ตรงนั้นฝั่งนั้นเต็มไปหมดเลยครับ โอ้เยอะมากเลยค้างคาวแม่ไก่วัดสีดานะครับ วัดสีดาตำบลสีดาอำเภอหนองแซงนะครับอำเภอหนองแซงครับผม โอ้สุดยอดมากเลยพี่น้อง วัดหนองสีดานะครับอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีเห็นไหมครับข้างบนน่ะมีแต่ค้างคาวแม่ไก่ทั้งนั้นครับเห็นดำๆมันน่ะไม่ใช่น้อยเลย เยอะมากเลยครับ โอ้โห